ไปสามสวนพี่น้อง ชะเอมไทยเนาะ มื้อนี้เตรียมไปผสมเป็นยาแทรกตรีผลาพี่น้อง สรรพคุณ มื้อนี้เตรียมยาพี่น้อง จ้า ใส่หั่นเลยค่ะ มื้อนี้เตรียมยาพี่น้อง พอดีพระอาจารย์เพิ่นสิพาไปต้มน้ำร้อนพี่น้อง ต้มน้ำร้อน งานครบรอบหลวงปู่มั่นเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินยาดีก็ตามไปเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 11 12 วัดป่าภูริทัตตเถรวาท บ้านหนองผือนาในเด้อพี่น้อง กุดบาก โอ้ อำเภอน้ำอูนเนาะ น้ำอูนค่ะ ผู้ใดอยากกินยาดีก็ตามไปเด้อ ไปเบิ่งชมบารมีครูบาอาจารย์เฮา ไปเบิ่งพระกรรมฐาน เพิ่นสิมางานครบรอบหลวงปู่เนาะ มุทิตาจิต ระลึกถึงคุณหลวงปู่มั่น พี่น้อง หนองผือนาในเด้อ พรรณานิคม บ่แม่นเด้ มันขึ้นจากอำเภอไหนฮึ ขึ้นอำเภอน้ำอูนบ่
โอ้ย พรรณาเนาะ
พรรณานิคมบ่พี่น้อง
พรรณานิคม พรรณานิคม
เออ พรรณานิคมประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ห่อสะพายควายค่ะ ห่อสะพายควาย เฮ็ดห่อสะพายควาย เฮ็ดชะเอมพี่น้อง เป็นยาแทรก เฮ็ดปรุงรสให้มันบำรุงพี่น้อง บำรุงร่างกายให้แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฮ็ดยาพี่น้อง พันยา นี่ฮะ ลักษณะของชะเอมก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ นี่ใบชะเอมไทยพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ชะเอมไทย มีรสหวานพี่น้อง ชุ่มคอ แก้โรคภูมิแพ้ได้พี่น้อง ทำให้รู้รสอาหาร กินข้าวแซ่บพี่น้อง กินแล้วเพิ่นว่ากินบักพริกกะบ่เผ็ดว่าซั่น ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เข้ายาทำให้ฤทธิ์ยาอื่นแล่นเร็วพี่น้อง แต่งรสให้แซ่บพี่น้อง ชุ่มคอ แก้ไอได้พี่น้อง แก้ไอแก้ปอดพี่น้อง แก้ไอแก้ปอดได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ละ ห่อสะพายควายก็ได้ สามควาย หรือห่อสะพายควายพี่น้อง เถาชะเอมค่ะ ลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เถาชะเอม ชะเอมไทยพี่น้อง งามๆ เด้อพี่น้อง ลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ พุ้นน่ะ เครือใหญ่พี่น้อง โอ้ ใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พาเบิ่งชะเอมพี่น้อง กะหมอยาฮากไม้ค่ะ แม่อั้ว ก็พ้อกันยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมยา เตรียมว่าน เตรียมยาไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดโรงทานสำหรับคนที่สนใจญาติโยมเนาะค่ะเนาะ บำรุง ต้มน้ำปานะบำรุง ต้มน้ำสมุนไพรพี่น้อง ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ทุกคน ทุกคน สวัสดีค่ะ